จะต้ลนยเน็ตจะบลุเก้าอนี่ยมันมั่าบลูบรวันนี้้อมันไม่ได้บวมพืน่นเือนเมาหมอนนรลบยูมซี่ครับ่ายงน้อนั่งลอให้เ็า

Bueno, eh bueno, eh amigos, <coughs>